อ่าฮะ
สวัสดีวันหวยออกครับ
มันยังก็
วันหวยออก
เออบ่ได้ซื้อไว้นะเก่ง
ได้เลขปะ
ได้จ้า
บ่เคยถึงมาเสื้อดอก ได้ก็บ่ถามดอก ไม่เคย
ได้จ้า ได้
ซื้อตามแม่ไม่เคยถูกหรอก
เนาะมันก็มาถือว่าฮะ
แต่คนไปจับเอาว่าถูกอยู่นะ
บางคนมันก็ถืออยู่
ตำป่า
เพิ่นว่า มันออกเลขแม่อีหลีเด้ วันนี้ไม่ได้ซื้อจ้ะ อันนี้ต้มไปแล้ว
อะไร
ต้มมั้ง หัวหอย
อ๋อ หม้อร้อนผุบ
พูดนะแม่เนี่ยต้มไปอายห่วยๆอยู่
อืม
ทำไงเนี่ยเอาได้เนี่ย
ทำไมมันร้อนเหรอ
ก็เบิ่งในเปียงมาบ่ายเบิ่งในเปียงเก่ง
ก็เอามีดเอ้ยเอาช้อนมาตักคุณแม่
เนี่ยมันร้อนมากเลย ห่อนวือๆอยู่
วัวหัวหอย เป็นตะก้อยเนาะ
ก็ตอนนี้จำเป็นเลยมาเอานะเก่ง
อืม
มันลืมอะไรเราก็ต้องไปเอาอันนั้น ว่ามันลืมแล้วลืมเลยเมื่อนั้น
ผักกันจอง
FC เขาว่า
ลืมลูกชิ้น
ลุ้น ลุ้นมากเลยว่าแม่จะลืมก็ลืมจริงๆอ่ะ ลืมลูกชิ้นเพื่อตาดีเนาะเก่ง เพราะว่า หนูลุ้นอยู่เลยว่าแม่จะลืมแต่ก็ลืมก็ลืมอีหลีอ่ะ
ลืมลูกชิ้น
ลืมลูกชิ้นน่ะ แม่ก็เลยหัวไป
เขาช่วยดูไง
เนาะ
เป็นเก่งก็ลืมเหมือนกันนะ
ลืมโหดยังไงสิบ่ลืมคน
ไม่เป็นไรให้เขากลับมาใหม่ไง
<coughs> มานี่ <coughs> FC ผู้เบิ่งทั้งบ้านครับว่าลุ้นด้วย ลุ้นแม่ว่าจะลืมอะไรไหม <laughs> วันนี้ปลาร้าปรุงใหม่นะคะมันอร่อย ตามขั้นตอนนะคะเอาตำก่อนนะคะ เอาตำก่อนนะคะ โอ้ย เปิดยากเลย เก่งแม่นเอาอันนี้ตักได้ก็บ่มั่นใจคืออันนี้ได้เก่งเนี่ย
อืม
เพราะว่าแม่รู้ว่าความตวงมันได้เท่านี้
ก็เอาอันนี้สิ
เดี๋ยวตักแล้วมึงก่อน
แล้วจะเปลี่ยนอันทำไมอ่ะ
มันยังบ่เหียแหม
อ๋อ
เออได้พอดีน่ะ ต้องทำอย่างนี้พอดีเลยเนี่ยถ้านั้นมันก็เกินมันก็เค็มไปเก่งเมื่อวานนี้เขาก็ว่าเค็ม
คอยดูซิจะเหมือนทางโคราชไหม
ฮะ อย่างก่อน
เขามาจากโคราชไงจะเหมือนตำจะ
บ่คือจ้ะ
เออจะเหมือนทางโคราชไหมตำชัยภูมิอ่ะ ตำป่าตำเลกี้หมูกี้ทะเล
นี่ป่านะคะ2 4 6นะคะ ซ่อนเบิ่งอยู่ในนี่มันครบบ่เดี๋ยวเอายังก่อน
ตักน้ำยาให้เพิ่นแน่
นี่ติ
แม่สองกระป๋อง
มีหน้าตักเลย ปลา
น้ำยาถุงเขาใช้ถุงเดียวกันนี่
ถุงเดียวกันจ้ะ
เอาเพิ่นเอานี่สองอันแล้วก็น้ำยาถุงนี้
นี่จ้ะ ตักโหลดมีนะเห็ดโหลด มานี่เหลือตำอะไรเนี่ยเก่ง
ตำเล
ตำเลยนะคะ
ตำ ป่าตำทะเล
เก่งแม่สร้างอันนี้ไหม หอยแมงภู่นี่ไหม เขาเห็ดไหม หอยแมงภู่เนี่ยเค็มมากเลย เนี่ยมันเห็ดมากสิเค็มมาขนาดเลย รถอีแม็กไหมเนี่ย รถอีแม็กกันนะ อ๋อ สวัสดีคุณหมอ ไปไหนเนี่ย
นี่ใช่ไหมแม่ผักใส่อ่ะ
บอ ผักใส่บ่ได้เฮ็ดเอาหยุมหมักทั่วให้เลยหมักทั่วอยู่ในหั่นเป็นหน่วยเป็นหน่วยน่ะเอาใส่ให้เลยเพราะอันนี้ผักก๋วยเตี๋ยวไง หยุมหมักทั่วให้เลยนะเป็นหน่วยเลยเอาไปเลย ตำเล เออกระหล่ำนี่ใช่ละ กระหล่ำอยุพี่มันเนี่ยนะ
นี่กันลำนี้
เนี่ย กระหล่ำหยุมให้เลยข่อยกระฉุกเฉินข่อยเฮ็ดบ่ไหวเฮ็ดบ่ทัน ตำเล
เท่าไหร่แม่
อัน60 บาท มีทอนมายาย มีทอนไหมล่ะ ตำเล อุ้ยผักยังไม่ได้เอาไปให้เลย อ่ะ นะคะอันนี้เลยนะคะเดี๋ยวรอผักนะคะ อุ๊ย อีการก็มาเอาแล้วล่ะ เอา ยายนี่ซอยอิหยังนี่
ซอยกะหล่ำ
ผักนะคะ เดี๋ยวตำอันนี้ให้การก่อน